ครับสวัสดีครับผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับทำการรายงาน weekly report หน่วยงาน V caress ครั้งที่ สิบแปด ระหว่างวันที่ ห้า ถึง เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับในส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นส่วนของหน่วยงาน Marketing นะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับก็มีความ คืบหน้านะครับเพราะเนื่องจากมีลูกค้าลงทุนเพิ่มนะครับคือคุณพรศรีนะครับลงทุนในผืนสมุยนะครับ เจ็ดแสน บาทนะครับรับผลตอบแทน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ดำเนินการนำเงิน มาให้กับทางเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องต่อ แล้วก็ได้นำเช็คนะครับ ผลตอบแทนของนักลงทุนเนี่ย ให้เข้าเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วหรือบางท่านก็ส่ง ไปรษณีย์ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเรื่องต่อมาคือเรื่องที่สามก็คือการติดต่อพี่อินนะครับสอบถามเรื่องการลงทุนก็ได้ทราบข้อมูลว่า น่าจะเป็นเงินลงทุนอยู่ประมาณสักสองล้านนะครับพื้นที่ก็เป็นกรุงเทพกับหาดใหญ่นะครับแล้วก็ ผลตอบแทนนะครับ ยังยังต้องมีการพูดคุยกันนะครับเนื่องจากผลตอบแทนที่ทางพี่อินเคยได้รับมาเนี่ยก็จะอยู่ในผลตอบแทนที่สูงนะครับประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับแต่ถ้าหากเรามาเล่นในพื้นที่อยู่หาดใหญ่หรือกรุงเทพเนี่ยผลตอบแทนเนี่ย เต็มที่ก็น่าจะได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนั้นก็จะต้องมีการเจรจากับทางพี่อินเป็นเคส by เคสนะครับ เรื่องที่สี่ก็คือเรื่องเอกสารคุณวัฒนานะครับอยู่เรื่องระหว่างการดำเนินการและรอส่งให้คุณแม่เซ็นนะครับ ทีนี้มันก็ยังมีเรื่องที่จะต้องคือติดตามก็คือเรื่องการทำหนังสือรับรองมาเนื่องจากว่า ผืนสมุยนะครับตอนแรกนะครับก็จะมีเพียงคุณวัฒนากับคุณณรงค์ศักดิ์แต่เนื่องจากว่าทางคุณพรศรีเนี่ยได้เข้ามาถือหุ้น อีกส่วน เจ็ดแสนบาทเนี่ยครับก็ต้องทำการทำหนังสือรับรองบริษัทใหม่อันนี้ก็ต้อง โดยทางพี่หนึ่งได้ติดตาม แจ้งไปทางบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอให้บัญชีเขาประสานอีกทีหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำหนังสือรับรองกลับมาแล้วก็ให้ทางนักลงทุนสองท่านเซ็นนะครับแล้วก็ทำเป็นการเข้าชื่อบริษัทเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทต่อไปนะครับเมื่อถือหุ้นบริษัทแล้วก็ต้องมีทำการซื้อขายที่ดินนะครับที่ เกาะสมุยนะครับก็ต้องไปทำเรื่องที่กรมที่ดินที่ห้วยขวางอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็คือเรื่องน่าจะ ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ต้องใช้กระบวนการอีกสักระยะหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องเรียนแจ้งให้กับทาง Marketing นะครับคอยประสานกับทางนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นคุณวัฒนาและคุณพรศรีให้เข้าใจถึง ระยะเวลาในการทำงานด้วยนะครับซึ่งทางเราเองก็ต้องติดตามงานให้มีความเร่งรีบและก็รวดเร็วนะครับเพราะเนื่องจากว่านักลงทุน เมื่อลงทุนไปแล้วนะครับเขาก็จะมี เหมือนเป็นหลักประกันนะครับก็ถึงเรื่องการหลักประกันเข้ามานะครับตรงนี้เราเองก็ต้องประสาน ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับในส่วนของ V caress ในฝ่าย Marketing ก็ขอจบรายงาน Weekly Report เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ